กลับเข้าสู่เบรกที่ 3 นะฮะกับกะเทยอยากรู้ตุ๊ตู่อยากเล่ากับพวกเราทั้ง
ค่ะ
5 สาวสวย
ค่ะ
นะคะช่วงนี้เราเปิดรับสายโฟนอินนะฮะสายสดๆเข้าสู่รายการกับเบอร์
เดี๋ยว ย้ำ SMS กันนิดหนึ่ง
อะไรฮะ02
ขึ้นมาสิคะ SMS
02อะไร
ไม่ทันผัวอุ้ยผัวสามีพวกเราไม่ทันค่ะSMS กันก่อนนะคะอะไรเนี่ย312อ๋อเปิดรับสายสดๆค่ะ 023120424 นะฮะ
ค่ะ 023120424
ค่ะ
ใครอยากที่จะพูดสายกับเราสดๆนะคะเราอยากรู้เรื่องอะไรก็ตามเดี๋ยวเราตอบให้
ค่ะ
นะฮะแต่วันนี้เรามีประเด็นน้องจ๊ะวงเทอร์โบเนี่ยเขาเป็นประเด็นร้อนจริงๆช่วงนี้ติดคอนเสิร์ตแล้ว
อืม
เราอิจฉาเขานะเราก็อยากเป็นประเด็นร้อนเหมือนเขาเหมือนกันจะบอกให้นะฮะนอกเหนือจากตรงนี้แล้วเนี่ยจ๊ะเขาบอกว่าทำไมเรากลับมาพูดรู้ไหมเมื่อกี้เราไปรับสายเพื่อนมาเพื่อนบอกว่าฟังข่าวน้องจ๊ะเนี่ย
อืม
ไม่ทัน เพราะว่ามาไม่ทันมาดูแล้วก็ดูคลิปแล้วว่าเขาเป็นยังไงบ้างจะบอกว่าวันนั้นฉันได้ดูรายการหนึ่งพูดออกได้ไหมรายการ ช่อ
ทางช่องเยอะสี
งหนึ่งทางช่องหนึ่ง
ทางช่อง
อ่ะ
ทางช่องสีชายเลขมากที่สุด
เลขมากที่สุด ไม่ที่สุดหรอก
น่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่องเยอะสีใช่ไหมนะฮะพิธีกรคือคุณวูดดี้มลินทจินดา
อืม
อ๋อ
ค่ะโอ้ยรู้แล้วค่ะ
เขารู้แล้วนะคะ
มีสายคุณลู
มีสายคุณลูซี่จาก
ซี่จาก
นี่
เพชรบุรี
เพชรบูรณ์ด้วย
คุณลูซี่
อ๋อคุณลูซี่เหรอฮะ
เพชรบูรณ์
ป้าลูซี่
ป้าลูซี่
สวัสดีค่ะคุณลูซี่
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคุณลูซี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สวยมากเลยค่ะสวยทั้งห้านางเลยค่ะสวยมาก
ขอบคุณค่
ใครอ่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
มากค่ะ
สวยมากเลิศมากสวยก็ปล่อยติชดาอีกนะคะ
โอ๊
โอ้ยเมาแล้วค่ะ
โอ้เมา
ด้านในค่ะคือสวยมากเมื่อไหร่ด้านในพี่โบค่ะตาหลาตาเหลือกใส่พวกเราค่ะ
ถ้าคุณบี้ไม่พูดประโยคสุดท้ายมาเกือบเชื่อแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่ลูซี่ค่ะเพชรบูรณ์น้ำท่วมไหมคะ
พูดมาไม่
ไม่ท่วมค่ะอุดมสมบูรณ์มากท่วมพิจิตรนครสวรรค์เพชรบูรณ์ไม่ท่วมเพราะกระเทยเยอะค่ะ
ไม่ท่วมนะพี่เนาะ อ๋อกระเทยช่วยกันวิทน้ำเหรอพี่
อืม เลิศ
ค่ะกระเทยเยอะน้ำก็เลยไม่ท่วมค่ะ
ค่ะคุณพี่ขาหนูมีเรื่องจะถามนิดนึง ฮัลโหลพี่ลู
ค่ะ
คุณพี่
ซี่
ค่ะ
ค่ะคุณพี่ลูซี่คิดเห็นยังไงกับน้องจ๊ะวงเทอร์โบบ้างคะ
ค่ะ
หนูคิดว่าธรรมดาค่ะพี่ธรรมดามากๆก็ว่า
ธรรมดานะ
เขาไม่ได้แสดงกริยาอะไรเขาแค่เกาไม่มีอะไรหรอกค่ะ
อ๋อ
แล้วคุณพี่มีความคิดเห็นอะไรกับ
แต่หนูบอกนะคะวงอิเล็กโทนเพชรบูรณ์น่ะให้ผู้ชายยัดตังไปที่นมที่อวัยวะเพศน่ะเยอะมากค่ะทุเรศ
ว้า
ใช่
ว
มากกว่านั้นอีก
จริงๆจริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่าเขาไม่ได้ออ่กสื่อเฉย
ใช ก็เหมือนโคโยตี้ธรรมดาเนาะ
จริงเหรอฮะ คุณพี่ขา
ค่ะ
ค่ะ
ทราบรายการนี้ดูมาจากที่ไหนฮะทราบข่าวจากรายการนี้ที่ไหนแล้วก็สัญญาณชัดหรือเปล่าคะ
ชัดมากเลยค่ะ
ค่ะ
สัญญาณชัดดีใช่ไหมพี่
คุณพี่ดูจากทีวีหรือในเว็บไซต์อะคะ
ค่ะ จัดทุกวันเหรอคะรายการนี้ไม่เพิ่ง
วันพฤหัส
วันพฤหัส
กดเห็นวัน
ทุกวัน
ค่ะ
นี้
พฤหัสค่ะเราออนแอร์กี่โมง2
2 ทุ่มถึง 3
2 ทุ่มถึง3
ทุ่ม
ทุ่ม
2 ทุ่มถึง3
ทุ่ม
ทุ่มค่ะ
อ๋อ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มใช่ไหมคะ
ทุกวันพฤหัสฝากพี่ลูซี่ติดตามชมรายการด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะบอกเพื่อนติดตามโชว์
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะพี่ลู
สวยทั้งนั้นเลยค่ะ
ขอบคุณมากพี่
ซี่
เพื่อนสาวสวยมากเลยชอบ
ลูซี่แต่อย่าเพิ่งไปไหนสิยังคุยไม่จบ
พี่หนูขอถามอีกได้ไหม
นี่เบรกนี้รู้สึกว่าพี่ลูซี่จะได้เสื้
ใช่
พี่ลูซี่ค่
อืม
อของทางรายการ
ะ
ค่ะ
เรานะคะ
เก๋มาก
เสื้อสวยๆนี่เลย
พี่ลูซี่
เธออยากรู้
ค่ะ
ตอนนี้พี่ลูซี่
ใครที่ phone in ที่ phone in มา
เนี่ยได้เสื้อหนึ่งตัวจากรายการสวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
ใส่ไซส์อะไรพี่
สวยเหมือนคนถือนี่เลย
เออ
พี่ใส่ไซส์อะไรคะ
ฮัลโหลค่ะ
พี่ใส่อะไรไซส์อะไรคะ
หนูไม่ค่อยได้ยินเลยพี่
พี่ใส่ไซส์อะไรคะใส่ไซส์อะไร
เสื้อไซส์อะไรคะ
ไซส์ S จ้า
ไซส์ S นะคะ
ไซส์ S ไซส์นี้เลยไซส์นี้เลยไซส์
ได้เลย
ไซส์นี้เลยนะฮะ
เดียวกันนะ
เหรอคะ
ส วย
พี่ลูซี่ อีกหนึ่งคำถามจากพวกเรา
ค่ะ
พี่ลูซี่สวยไหมคะ
ไม่สวยอยากสวยเหมือนพวกพี่ทั้งนั้นเลยอยากสวยเนี่ย
คือถามนี้หาเรื่องนะพี่เบิร์ต
อะไรนะพี่
ทำไมไม่สวย
ฮะ
อยากสวยมากเลยค่ะ
อ๋ออยากสวยนี่หนูจะบอกว่าอยากสวยเคล็ดลับความสวยเนี่ยมีอยู่ตรงหน้าพี่แล้วคือน้องนัท
อืม
นัทมีอยากรู้เรื่องเคล็ดลับความสวยอะไรไหมฮะ
อะไร
อืม
ค่ะ
อยากทราบเคล็ดลับความสวยไหมพี่
อยากรู้จักค่ะอยากรับ
อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้เรื่องอะไรอะบอกถามมาเดี๋ยวจะตอบให้
อยากรู้อะไร
ที่ไหนคะทำสวยได้
อ๋อที่ไหนทำสวยได้ที่ประตูน้ำโพ
อ๋อ
หลายที่ค่ะ
ลีคลินิกก็ทำสวยได้นะ
ค่ะ
เหรอคะ
สวยจริง
เออ
แล้วพี่หนูถามหน่อยถ้าแปลงเพศมีความรู้สึกไหมคะหนูอยากแปลงเพศมากเลยตอนนี้
แต่ที่ประตูน้ำต้องยอมเนาะ
อ๋อยังไม่ได้แปลงใช่ไหมคะ
อืม
พี่ลูซี่ยังไม่แปลงเพศเหรอ
โอ้ ยังไม่ได้แปลงค่ะอยากจะถามว่าถ้าแปลงแล้วมีความรู้สึกไหม
อยากแปลงใช่ไหม อ๋อมีความรู้สึกไหมนัดตอบสิ
อ๋อมีความรู้สึกไหม
ใครแปลงเพศแล้วตอบสิ
มีค่ะ ก็มีความรู้สึกเหมือนผู้หญิงทั่วไปแหละค่ะเหมือนจริงๆเพราะว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าจริงๆแปลงเพศมาแล้วเสียดายที่ไม่ได้แปลงเพราะว่าไม่มีความรู้สึกทางเพศหรือว่า
หรอ เออเออ อืม
คือไม่เหมือนแต่ก่อนหลายๆคนบอกว่าอาจจะแปลงแล้วอาจจะเป็นอันตรายอะไรเงี้ยแต่ถ้าที่นักแปลงเพศมาประมาณ2
เออ
ปีนะก็ปกติใช้ชีวิตเหมือนผู้หญิงคนหนึ่ง
มีความรู้สึกไหมนัด
ไม่มีค่ะ
ฟินเฟิร์นแตกเติกอะ
และ เราเสร็จเหมือนกับผู้ชายไหมคะ
อะไรนะคะ
อะไร อ่ะ
เสร็จเหมือนกับผู้ชายไหมครับ
เสร็จไหมเขาถามว่าเสร็จไหม
งุ้ยเสร็จไหมเหรอคะ
คือตอนนี้นัดไม่เสร็จแต่หนูเสร็จแล้วค่ะพี่ถามไงหนูเสร็จแล้วเรียบร้อย
ชอชิงค่ะชอชิง
เอาเป็นว่าชอชิงนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ดูจากสีหน้าดิฉันแล้วก็คงจะเดาออกว่าเสร็จหรือไม่เสร็จ
เออ ในสีหน้าเป็นยังไงฉันไม่เห็น เออเสร็จ
<laughs> พี่สวยมากเลยชมเชยมากสวยมากแต่นั้นนางเนี่ยสวยมากเลยแม้แต่พี่ตัวอ้วนก็สวยนะบอกตรงๆนะ
พี่ลูซี่ อ๋อขอบคุณค่ะพี่ลูซี่
ค่ะสวยบอก
ขอบคุณค่ะ
ตรงๆ
พี่ลูซี่เป็นคนดีเอาเสื้อไปสองตัวป่ะ <laughs> โอเคค่ะพี่ลูซี่ขา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพี่ลูซี่ฝากเบอร์ไว้หลังไมค์แล้วติดต่อกลับนะฮะพี่ลูซี่ได้รับเสื้อหนึ่งตัว
ค่ะค่ะ
จากรายการเราขอบคุณพี่มากติดตามชมทุกๆวันพฤหัสเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ลูซี่ขานอกเหนือจากตรงนี้เราไม่ได้มีเสื้ออย่างเดียวนะฮะเรายังมีของรางวัลมากมายทีเดียวจากทิฟฟานี่จากอาคาซ่าจากคาลิมโซเยอะมาก
ค่ะ
นะคะขอบคุณพี่ลูซี่มากค่ะ
ค่ะขอเบอร์ติดต่อหลังไมค์ด้วยนะค
ขอบคุณค่
ขอเบอร์ด้วย
ะ
ะ
นะพี่ฝากเบอร์ด้วยนะคะ
ฝากเบอร์ไว้หลังไมค์ด้วยค่ะพี่ลูซี่
ขอเบอร์หลังไมค์ด้วยนะคะ
ค่ะ นอกจากที่จะโฟนอินมาแล้วยังสามารถส่ง SMS มาร่วมสนุกกับ
ได้
เออ
รายการเราได้นะคะ
ค่ะ
มาส่งมาที่เบอร์
4642605
605 ค่ะ
4642605 นะค
ค่ะ
ทำไมดูสวยกับผู้หญิงอีกเนาะอะไร
ะ
เออ
จริงๆอีกน่ารักอ่ะน่า
น่ารักมาก
น่ารักอ่ะน่ารัก
รักมาก
นี่แต่
บอก
ฉันนะ
นี่เป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าไปเจอใครๆตามแบบตามห้างตาม
ทำไม เออ
อืม
อะไรต่างๆ จะรู้สึกว่า ไม่อยากให้เขาเดินเข้ามาแล้วแบบว่า สวยจังเลยอะสวยมาก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะรู้สึกว่าโป๊ะ
โอ้โห
เหรอ
เพราะรู้สึกว่าถ้าฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไปเดินห้างไปอะไร
อืม
คนก็คงจะอาจจะมองเป็นเรื่องปกติแต่ถ้า
เออฮะ
อืม
จะบอกว่าสวยมากเลยอะสวยเดี๋ยวมันจะเลยไปเดี๋ยว
เออ
จะโป๊ะ
มันจะเลยสวยกว่าผู้หญิงอีกไงมันจะมีคำนี้ออกมา
อ๋อไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ต้องพูดได้ไหมไม่รู้ไม่อยากได้ยินจริงๆ
ฉันไม่เคยได้สัมผัสเลยค่ะคำนั้น
โอเคค่ะ
อันเนี้ยเจอบ่อย
ค่ะ
มีคุณครีมรอสาย
คำเนี้ยเจอบ่อยบ่อยบ่อย
อาเรามีสายอยู่นะฮะโฟนอินจากน้องครีมสวัสดีค่ะคุณครีม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะว้าย
ว้า ยนี่ผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยเสียงหวานหวานผู้หญิงหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อเป็นสาวประเภทสองค่ะ
เป็นสาวประเภทสอง
อุ๊ยจริงเหรอคะ
เลิศ
เป็นคนที่ไหนคะเป็นคนที่ไหน
เป็นคนทุกที่ค่ะ
ดีมากค่ะที่ตอบแบบนี้มี
เก๋แสดงว่าเขาซ้อมมาแล้วนะคะ
เก๋มาก แต่เขาซ้อมนางซ้อมมาเป็นคนทุกที่
กรุงเทพเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่น่าจะไม่เป็นคนตรงที่จริงๆมันพูดอยู่นี่แหละ โอเคค่ะสวัสดีครีมมีอะไรคะ
อะไรนะคะ
ครีมมีอะไรจะถามไหมคะ
มีอะไรคะ
มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่แหละมีแต่ใครใครหลายคนก็พูดแบบนั้นน่ะ
เขาชมคนเขาไม่ได้ชมเป็นตัวเขาชมคน
รวมฉันด้วยหรือเปล่าเนี่ยรวมดิฉันด้วยหรือเปล่าคะคุณครีม
ใช่ค่ะ
อ่า
คุณครีมค่ะ
รู้สึกเขาจะคิดนาน
คุณครีมอยากปรึกษาอะไรกับเราฮะเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องความสวยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
คือ
ปรึกษาอะไรเอ่ย
อยากจะรู้คือดิฉันเนี่ยครีมเป็นคนค่อนข้างเป็นสาวผิวสีอะค่ะ
ผิ
อืม
อยาก
วสี
ค่ะ
จะถามว่าช่วงหน้าหนาวเอ้ยอย่างหน้าฝนช่วงเนี้ย
ค่ะ
ควรจะใช้อะไรอะคะควรจะแต่งตัวแบบไหน ผิวค่อนข้าง
น่าจะอ๋อ
ตกลงจะ
มีสีนะคะ
อ๋อสไตล์การแต่งตัว
หมาย
ใช
อืม
ถึงเสื้อผ้าไม่ใช่สีผิวใช่ไหมคะ
่ ใช่ค่ะควรจะใส่สีไหนเพราะ
ถ้าสีผิวแนะนำว่าถ้ามัน
อ๋อ
ปกติเป็นคนชอบใส่สีดำอะค่ะ
ดำมากนะก็ต้มน้ำร้อนแล้วก็สาดไปค่ะราดตรงส่วนที่มีปัญหาค่ะเริ่มตั้งแต่จักแลก็ได้
แรงไม่ใช่พี่เบิร์ดอ่ะ
ค่ะก็
จริงๆคน
มัน
เรื่องของเสื้อผ้าแฟชั่นต้องถามน้องเบส
เนาะ อื
<laughs>
ม
เบสบอกนิดนึงค่ะสาวผิวสีเนี่ยอย่างคุณครีมเนี่ยควรแต่งตัวยังไง
เออ คือควรแต่งตัวสี earth tone เพราะว่าใส่สี
อืม
earth tone
จัดไม่ได้
ค่ะ
ใช
ไม่คว่ร
ใส่สีจัดจะทำให้คุณดูคาบพริบขึ้นมา
ใช่ แล้วก็ถ้าสมมติใส่สีขาวไปก็ไม่ควรก็ควรใส่สีกลางๆนะคะแต่ว่า
อืม เออ เออ
คือจริงๆจริงๆจริงๆตอนเนี้ยก็เริ่มมีเทรนด์ใหม่เหมือนกับว่า
อืม
คนผิวสีแต่งตัวสีจัดมาก
อื
ใช่
ที่
ม
ใช่ใช่
อเมริกาหรือที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสีชมพูแป๋นสีเขียวสีส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ่าฮะ
เคยใส่นะคะแต่คนเขาจะบอกว่าเอ๊ะทำไมกล้าใส่เหมือนกาข้าวพริก
ตอนเนี้ยคือ
มันอยู่ที่ความ
คิดใน
อ๋อ
มันอยู่
ใจเหมือน
มั่นใจ
ที่ความมั่นใจของตัวเอง
กันว่านะ
ต้อง
แต่ว่า
เงิน
มั่นใจ
ถ้าสมมติ
ก็เงินฉันฉัน
ค่ะ
ว่าคุณครีมอยากแบบว่าอยาก
ซื้อนะ
play safe ก็แต่งตัวสีอย่างที่น้องเบสบอกว่าค่อนข้างจะอยู่
อืมอืม
อยู่ใน earth tone เพราะ
ประมาณกลาง
อืม
เราเดินอยู่ในถนน
ใช่ค่ะ
บ้านเราอ่ะเป็นคนไทย
ใช
อืม
อ่ะ
่
คนไทยเจออะไรที่มันโดดๆออกมาอย่างนั้น
มันไม่ได
ค่อนข้างจะโดน
้
มันไม่
วิจารณ์
ใช
จูนตื่นหน่อยลู่กจูนตื่นตื่นตื่นจูนไม่ตื่นเลยอ่ะจูน
เหมือนต่างประเทศเนาะ
ค่
หลับ
จูนผู้ปกครอง
ะ
วันนี้มันเกิดน้องด้วยนะ
มารับแล้วลูก
ใช
น้องจูนจะหลับ
่
วันนี้มันเกิดน้องจูนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังมีครีมอยู่ในสายเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวคุณครีมก่อนคุณครีม
อ้าว
อ่ะค่ะคุณครีม
อ่ะต่อแล้วไงต่อคะ
ค่ะโอเคขอบคุณน้องเบสมากนะคะทำให้พี่มั่นใจขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
ดีขึ้นใช่ไหมคะ
จริงๆถึง
หวังว่าคงแต่งตัวถูกกาลเทศะมากขึ้นนะคะ
อ่ ไม่มีค่ะแบบบอกว่าเป็นรายการที่ดีมากนะคะจะติดตามทุกเทปค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครีมมากนะคะ
ขอบคุณค่ะเอาเสื้อด้วยนะเอาเสื้อด้วยได้ไหมคะหลัง
ได้ค่ะน้อง
ได้ค่ะ
ไมค์
ครีมใส่ไซส์อะไรคะ
เป็นผู้หญิงตัวเล็กขอ 2S นะคะ
ค่
โอ้ยสอง
2S
ะ
อ๋อซื้อใหม่ค่ะเดี๋ยวสกรีนให้ใหม่นะคะ
เอ ไปเย็บเองดีกว่า
2S ไม่มีค่ะมี F เดียวค่ะ
ค่ะฝากคุณครีมฝากเบอร์หลังไมค์ด้วยนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่ะคุณครีมขา
ค่ะ
มีเอสแฟนคุณครีมชื่อกองหรือเปล่าคะ
กองแกงหรือเปล่า
ไว้
ได้ข่าวว่าน้องครีมมีสามีกองปะคะ
เออใช่ป่ะคะ
โอเคสายหลุดนะคะตุ๊ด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 
โอเคขอบคุณน้องครีมมากค่
ตุ๊ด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 
ขอบคุณค่ะ
ะเดี๋ยวเราเสื้อหนึ่งตัวนะฮะน้องครีมของเรานะคะ
ค่ะ